ตรงนี้กับตรงนี้
ค่ะพี่สุมีปัญหากับเอ่อตัวปวดเมื่อยตรงขาตรงไหนบ้างมากี่ปีแล้วคะ
สิบเอ็ดเดือนนี้
สิบเอ็ดเดือนนี้เหรอคะแล้วพี่พี่สุได้
สิบเอ็ดเดือน
ได้กินยาหรือว่าทายาตัวไหนบ้างเปล่าคะ
ใช้มาสารพัดเลย
เหรอคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะตอนเนี้ยค่ะพี่พี่สีของของ
อื ม
MERRIS นะคะกำลังทำการนวด
ไอ้คอลลาเจนที่ว่าขาย
ทาครีม
ขายไอ้โฆษณาดีมากอ่ะเจ็ดวันหายอะไรหาย
อือหือ ค่ะก็ใช้มาแล้วใช่ไหม
สั่งมา โอ้โห เฉพาะสิบ สิบกระป๋องแล้วไม่รู้สึกเลย
อันนั้นคือคอลลาเจนที่ว่าช่วยในการกินช่วยเพื่อเพิ่มกระดูกอะไรให้แคลเซียมอะไรประมาณนั้น
นั่นแหละ นั่นแหละสงสัยมันไม่ได้เป็นที่กระดูกมันเป็นที่
เส้นเส้นเอ็นพังผืดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอ็นเอ็นอักเสบ นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยแหละค่ะพี่พี่สุกำลังจะสุขภาพดีขึ้นจากลองดูนะคะครีมไมต้าตัวเนี้ยมันสามารถช่วยได้จริงๆอะค่ะแต่แล้วพอดีมาเจอมือคุณหมอมือโปรเลยค่ะเขาจะจับเส้นได้ดีมากเลยในการนวดนะคะเพราะว่าปัดอะก็ปวดมานานแล้วก็ใช้ของเราก็มา
อืม อ่า อืม อืม อืม
ครีมไมไมต้าเฮิร์บตัวนี้ก็ใช้มานานจริงนะคะแต่ว่า
เมื่อคืนนี้ยังบอกว่า
เจอพี่สีนวดให้นี่โอ้โหมันเข้าเส้นดีมากแล้วหายปวดทันทีเลยอะค่ะ
เมื่อคืนบอกเวทฉันจะหายเปล่าวะเนี่ย ว่างั้นเลย
ค่ะลองดูนะคะ